สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ ลงซื้อขึ้นขายทำกำไรระยะสั้นๆในกรอบแคบ โดยตลาดยังไม่มีปัจจัยให้เพิ่มใหม่ในเวลานี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 1,795 เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,820 เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบตามแนวที่ได้วิเคราะห์บริเวณ 1,800 ถึง 1,815 เหรียญใน Gold Spot โดยภาพรวมตลาดยังไม่มีข่าวใหม่ ด้านดัชนีดอลลาร์คงปรับค่าลงหลุดระดับ 96 จุดเป็นครั้งแรก ขณะที่เงินบาทเองก็กลับมาอ่อนค่ามาก เช้านี้ยืนเหนือ 31.65 บาทต่อดอลลาร์ ในส่วนของกองทุนทองคำ SPDR ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ปัจจุบันยังคงถือครองทองคำที่ 1,206.89 เหรียญ สำหรับตัวเลขทางเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญในคืนนี้ได้แก่ Core Retail Sales Retail Sales และ Private Manufacturing Index คาดว่าจะออกมาดีขึ้น แต่ Employment Claim คาดว่าจะออกมาแย่ลง ในส่วนของ GDP ไตรมาสที่ 2/2020 เช้านี้ออกมาดีขึ้นเกินคาด จากที่เดิม ลบ 6.8% ปัจจุบันออกมาดีขึ้นที่ 3.2% และกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ